วันนี้ผมก็มีเว็บเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ ชื่อว่า Mello Topup นะครับผมสามารถเติมเกม ROV Free Fire PUBG นะครับ ง่ายๆ แค่คุณแอดไลน์ไปได้ที่ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้านหน้านะครับ เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100%ครับผม
โอเคครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง NJS Gamer กันอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับผมแน็กแจ็คสตาร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังไต่ขึ้น rank Conqueror เอ้ย ตอนนี้เรา rank Con แล้ว เรากำลังไต่ขึ้น top serv เว้ย ที่1 600 เราอยู่ 60 ทุกคน เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมจะมีปัญญาขึ้นเวลไหม บอกเลยนะ ยาวๆครับ วันนี้ เสียงเพลงเองด้วยนะ ไม่ต้องใส่ intro นะ ยาวๆ โอเค ได้กระถาใบชิ้นแรก ยอมแพ้ดีป่ะวะ อ่ะผมว่าเทคนิคยอมแพ้มันก็ยังจำเป็นอยู่เว้ย ตอนแรกผมคิดว่ามันไม่จำเป็นแล้วนะเทคนิคยอมแพ้ แต่ ในความเป็นจริงแล้วคือแม่งโคตรจำเป็นเลยเทคนิคยอมแพ้เนี่ยมันแบบ มันโอเคเลยอะ ผมไม่สนใจนะ ผมยอมแพ้ยาวๆเลย เดี๋ยวผมจะใช้วิชาดอกเบี้ยขั้นสูงนะครับทุกคน ดอกเบี้ยแบบขั้นสูงสุดนะ เราเจอแต่คนนะครับ ไม่มีบอทนะ เดี๋ยวคนหาว่า เฮ้ย NJS แม่งเล่นกับบอทอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะ ไม่มีนะ ไม่มีมะ ไม่มีนะครับ โอเค เรายอมแพ้ไปเรื่อยๆทุกคน ไม่ต้องซีเรียสครับ ชิวๆ ชิวๆเลย โอเค อ้าว มีคนยอมแพ้เหมือนเราด้วย สเต็ปยอมแพ้มันก็ยังพอใช้ได้อยู่นะทุกคน ตอนเนี้ย ไม่ ผมมองว่าไม่แย่นะครับ โอเคครับ แพ้มาตอนนี้2รอบนะ เดี๋ยวแพ้อีกรอบหนึ่งครับ Let's go เลือดเหลือ74ทุกคนอาจจะคิดว่ามันหนักนะแต่ผมว่ามันไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรขนาดนั้นนะครับ แตวแตวแตว โอเคตีคลิป ลง1 2 3ประมาณนี้ คิดว่าตีตาย 100% นะครับ ชิวจัดเลยว่ะทุกคน สบายสบาย ดูดิผมไม่ต้องทำอะไรเลยทุกคนผมปล่อยดูนะผมจะเล่นให้ดูนะครับมันแรงคอนมันจะไปยากอะไรอ่ะ เราก็พอมีฝีมืออยู่บ้างเว้ยจริงๆ เราก็พอมีฝีมือโอ้โหชิบหายแล้วผมขอถอนคำพูดนะ ผมขอถอนคำพูดเมื่อกี้นะครับทุกคน คือเมื่อกี้เราก็พอมีฝีมือแหละแต่พอเจอชิ้นนี้เข้าไปคือผมขอโทษได้ไหมอ่ะ <laughs> ผมขอโทษได้ไหมอ่ะทุกคนผมพลาดแล้วอ่ะมันผมพลาดอะไรหลายๆอย่างเลยตอนเนี้ย โอ้ยเหนื่อยใจว่ะ ทำไมถึงทำกับฉันได้ แบบนี้จัดว่าแย่นะเนี่ย ชิ้นนี้ผมแพ้ขอรอบนี้ผมอยากแพ้นะครับแต่ว่าชนะก็ได้นะเพราะว่าถือว่า save เลือดแต่ถ้ารอบนี้เราชนะ เราควรที่จะต้องแบบว่ายังไงอะเราควรที่จะต้องรักษาเลือดไว้ให้ดีๆอะ โอเค พอชนะแล้วแม่งก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ตรงที่ว่ารอบต่อไปผมต้องชนะด้วยไงแบบเนี้ย มีคนใช้เงินจนหมดเลยเหรอวะรีบใช้ไปไหนวะ เลเวลร้านค้าดีกว่านะครับ เลเวลร้านค้าโอเคอยู่ เลเวลร้านค้าผมว่าใช้ได้อยู่เพราะว่าเรามีโอกาสสุ่มเจอเลเวลที่มากกว่า ก็จะทำให้เราเก่งขึ้น โอเค ประมาณนี้นะครับทุกคน คือผมต้องการที่จะชนะต่อเนื่องอยู่แล้วตอนนี้เพราะผมเพิ่งชนะมาไงมันก็ same same รอบนี้ same same ครับ อย่าแพ้นะลูกพ่อสาธุสาธุสาธุเลย อย่าแพ้นะขอร้อง โหยฟอเรนติโน่2ตัว กด skill โอ้แทง สวยงามพระราม8พระราม9พระราม10พระราม11 12 13 14บอกเลยเอาเรื่องจัด ชึบชึบโอ้โหจบกันฉันรักเธอแบบนี้ เทลกิกซี่อ่ะผมกดเทลกิกซี่2ตัวเลยแล้วกันครับเพื่อให้เป็นมิ่งขวัญแก่มวลประชาชู ไปครับ ผมยังชอบเลยแบบเนี้ย ทุกคนว่าตาเนี้ยผมใช้ step ยอมแพ้3ทุกคนว่า step ยอมแพ้3รอบ กับ step เล่นสู้ไปเลยทุกคนว่าไหนดีกันวะแต่ส่วนตัวที่ผมเล่นนะผมรู้สึกว่าเวลาเล่นแพ้ต้นเกมไปก่อนมันก็ไม่ได้แย่นะแต่ว่าตอนนี้แย่แล้ว กูโดน โอ้โหแม่งเอ้ย คนอื่นแม่งเอาอะไรมาวะโหแม่งมีแต่คนใช้ combo level up อ่ะอุ้ยทั้งเซิร์ฟ โอ้โห level up ทั้งเซิร์ฟครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบ กูจะรั่ว โอ้โห บอกได้คำเดียวทั้งเซิร์ฟตอนนี้ ทุกคนทั้งเซิร์ฟตอนนี้ใช้ combo เดียวกันหมดแล้วนะครับก็ อยู่ที่ ดุลพินิจของแต่ละท่านแล้วล่ะครับตอนนี้ อยู่ที่ดุลพินิจแล้วครับว่าจะเอายังไงนะ ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวขอแพ้เลยนะไม่เอาแบบลีลานะตอนเนี้ย โอ้แล้วแม่งมาชนะรอบนี้อีก เสียใจว่ะทุกคน เสียใจจริงๆ โอเคอันนี้ได้ฟอร์ซับใช่ป่ะ ขายตัวหนึ่งซื้อตัวนี้ ขายตัวนี้ซื้อฟอร์เรน ขายตัวนี้ซื้ออันนี้โอเคสวยงาม ผมก็พูดไปเรื่อยทุกคนไอ้เหี้ยผมไม่รู้แม่งสวยจริงหรือเปล่าด้วย รั่วไหมแบบเนี้ย แบบนี้เข้าขั้นรั่วจัดนะผมอะ โอเค ได้รับเหรียญทองกับเลเวลเหรียญทองแล้วกันครับ เหรียญทองแล้วกันแล้วก็ขายเอาเวล โอเคเหรียญทองขายเอาเวลสวย หา mage มาลง3ตัว สวยครับขึ้นเวลต่อเลยนะ คือตรงจุดเนี้ยผมมองว่าแม่งต้องวัดกันที่ความแรงแล้วล่ะ ตรงจุดนี้แม่งต้องวัดกันที่ความเร็วความแรงแล้วในการขึ้นเวลนะครับตอนนี้ผมเวล7เฮ้ยมีคนเวล9เลยเหรอ เฮ้ย เร็วเกิน เวรกรรมแล้วทุกคน เป็นเรื่องเป็นราวแล้วครับเป็นข่าวหน้าหนึ่งแล้วแบบเนี้ย ชักไม่ดีแล้วดิ โหผมแพ้เหรอวะ ไอ้เหี้ยผมแพ้ได้ไงวะ damage ผมโคตรเยอะเลยนะเว้ยตาเนี้ย โหกูจะรั่วเลยวะ งานนี้ผมจะรั่วของจริงเลยทุกคน โอ้ my god โอ้โห item ผมจบแล้วเกมนี้ ตัวเตอของแม่ง บ่งชี้ว่าเราต้องแพ้อะตาเนี้ย damage ไม่พอเหรอวะทำไมวะผมงงวะ ตัวผมแม่งโคตรแข็ง โหแม่ง save เลือดไม่อยู่ ตากูจะบอดวะตาเนี้ย ถามจริงเลยอะรอบเนี้ยผมต้องพูดว่าถามจริงเลยอะ ไม่ไหวจริงเหรอวะ เออไหวแล้วทุกคน ไหวแล้วมั้งไหวปะวะ น่าจะไหวแล้วฝนดาวตกโคตรแรงอ่ะบูมสติ๊ก2อันอ่ะถ้าแพ้ผมว่าต้องพักนะ พิจารณาตัวเองนะครับถ้าแพ้นะ โอเค โอ้โหแม่ง คือจากที่ผมดูนะครับ คือทีมผมไม่มีหาอะไรเลยอ่ะคนอื่นแม่งโหดกว่าผมเยอะมากๆอะครับ โหเราจะยื้อไปได้ไหมวะเนี่ยตอนเนี้ยแล้วคือแม่งไม่มีคนเล่นบีดเลยอะ เงียบกิ๊บกันหมดเลยอะตอนเนี้ย นี่ผมปล่อยจอยเลยนะ ปล่อยจอยเลยนะ ตันโหถือว่าสวยนะถือว่าถามว่า ไม่แย่ต้องบอกว่าไม่แย่ครับ โหแต่เริ่มโดนแล้วดิ โอ้ หัวร้อนมาทุกคน แม่งเอ้ย เวรกรรม ขึ้นเวลต่อแล้วก็โล โอ้โหแล้วทีนี้ผมโลไม่เจออะไรเลยหนักสัตว์เลยทีเนี้ย โอเค let's go โอ้โหชิบหายแล้ว ได้ม้าทำไมวะเชี่ยม้าทำอะไรไม่ได้เลยทุกคน บ้าบอจัดตาเนี้ย โอ้โหเฮียม้าโคตรกากอะม้าเราทำอะไรไม่ได้เลยว่ะทุกคนตาเนี้ยม้าเราแม่งนิ่มจัดนะเดี๋ยวต้องทำบั๊กก่อนนะครับ เหลือเลือด29โอ้โห เฮียชีวิตผมเริ่มแย่แล้วว่ะตอนเนี้ย นี่ขนาดผมขึ้นมาแค่เวล8อะ เดี๋ยวต้องรอดู item ก่อนครับถ้าผมได้ item ดีๆอาจจะพอไหวอยู่แต่ถ้า item แม่งแย่ก็คือลาก่อน พี่จ๋า ผมขอลาเลยแหละตอนเนี้ย ดีเล็ก ผมว่าไอ้นอร์แมนมันเล่นไม่ได้แล้วว่ะทุกคนคิดเหมือนผมว่ะตอนเนี้ย ไม่รู้นะผมว่าน่าจะมีคนคิดเหมือนผมละ ไอ้พวกนี้ขายไปก่อนเราต้องทำเงินเว้ยทุกคน เราต้องทำเงินให้ได้มากที่สุด item เราแม่งแย่จริงเว้ยแต่คือเราจะทำยังไงให้มันได้เปรียบอะตอนเนี้ย เราได้ม้า6มาแล้วแต่ mana เราไม่มี ม้า6มันต้องมี mana มากกว่านี้ครับสักชิ้นหนึ่ง บัตรอัพดาวใส่ม้าโอเคแล้วก็ต้องหา3 demigod ที่ต้องทำตอนนี้คือหา3 demi นะทุกคน ฮีโร่5 บาทเหรอสุ่มรับไอเทม1ชิ้น ฮีโร่5 บาทก็ได้เผื่อจะ โอ้ฮีโร่5 บาทอย่างกากเลยทีนี้ ฮีโร่5 บาทแม่งนุ่มนุ่มจัดเลยครับ ข้อดีคือผมได้3ข้อดีนะตอนนี้นะครับผมได้3 demon แล้ว ข้อดีผมได้3 demon ข้อเสียคือผมไม่รู้ครับ ข้อเดียว ข้อดีได้3 เดย์เชี่ยข้อเสียกูไม่รู้แล้วตอนเนี้ย ได้หมึก ได้ม้า สั้นๆเลยนะกูต้องเล่นยังไงถึงจะไหววะเนี่ย ตาเนี้ย อะ หมาโดดสวย โหแม่งเอ้ยเสือกฝังอีก ตั้งนานไม่ฝังมาฝังตอนนี้หายไป โอเค let's go อุ้ยแม่นี่ว่าเชี่ย ซื้อแม่ก่อนทุกคน มานาจำเป็นต้องใช้ครับผมไม่มีมานาเลยอ่ะตอนเนี้ย แย่เกิน จัดภาษาหัดใช้ได้ครับ ตัดเลือดโอ้โหครบสูตรเลยว่ะตานี้ จัดว่าครบสูตรว่ะทุกคน ลิกเตอร์ผมจะลงไปทำส้นตีนอะไรวะเนี่ยรอบเนี้ย กำลังงงอยู่เว้ยว่าเอ้ย เราต้องเอาตัวไหนลงอะไรยังไงวะงง งงไปหมดเลยเนี่ยตอนเนี้ย คืองงไปหมดครับว่าจริงๆแล้วคือกูต้องเล่นยังไงตอนเนี้ย ชิบหายแล้ว skill ไม่ขึ้น ทีนี้ซวยดิครับ รออะไรอ่ะ โอ้แพ้ดิครับแย่ดิครับแบบนี้ เข้าขั้นวิกฤตแล้วนะทุกคน โอ้แม่งเอ้ยมันต้องรีบขึ้นเวลว่ะดินะ มันจะไม่ดีตรงที่เรามีเผ่าบีทนี่แหละ หรือเอาเผ่าบีทออกแล้วเล่นเป็นลิเลียดีวะ แม่งก็พูดยากอีกตอนเนี้ย แม่งก็พูดยากอีกเพราะว่าตอนนี้เรามีแค่3 demon แม่งก็พูดยากอีกคือเราแบบแม่งคือผมตันจัดเลยอะตอนเนี้ยผมไม่รู้ว่าจะเล่นยังไงแล้วทุกคน คือมันเหมือน damage ผมมันไม่พออะณตอนเนี้ยนะเหมือน damage ผมมันไม่พอ ลิกเตอร์ก็เล่นไม่ได้อีกผม roll หาตัวก่อนครับผมว่ามันควรจะต้องมีตัวที่โหดกว่านี้ในทีมผมอะ ไม่รู้ละผมเล่นแค่เวลนี้ละเพราะว่ามันผมดูจากสถานการณ์แล้วผมขึ้นเวลไม่ได้แล้วอะ รอบเนี้ย เบอร์ด้ามหุบไอ้เหี้ยเบอร์ด้ามแม่งหุบรั่วนะแต่คือทีมเรามันก็ไหวแหละทุกคนแต่คือมันหุบรั่วไปหน่อยไง แปลกปะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงครับจังหวะนี้ ถือว่าทำได้ดีในระดับหนึ่งนะ เสียงตะกุกตะกักแล้วอะตอนเนี้ย ก็ถือว่าทำได้ดี โล ลิเลียโล ได้กบโล ลิเลีย2ว่ะเชี่ยไม่จะโหดหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอ้แต่ตัวหมดแล้วอะ ที่แน่ๆ ขายบีดแล้วเล่นอะไรดีวะถ้าผมขายบีดผมเล่นเผ่าอื่นได้ปะ คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ทีมเรา item มันกากจัดเลย top 4ได้ก็บุญแล้วนะรอบนี้จริงๆเลย สาระเลยนะสาระของผมเลยอะคือผมว่า top 4ได้ผมก็ดีใจแล้วอะตอนเนี้ย stun สวยหายดิ หายไปดิ หายไปดิไปเรื่อยๆทุกคนจริงๆผมลงไม้ตัวหนึ่งดีไหมวะ3 Demigod แล้วเราลงไม้ตัวหนึ่งเผาบีดไม่ต้องเล่นแล้วเล่นเป็น3 mage ดีปะทุกคน บีดไม่ต้องเล่นเล่นเป็น3 mage ดีไหมวะเนี่ยเราเอาบีดออกใช่ปะ เราเล่นเป็น3 mage ดีไหมวะเฮียผมคิดอยู่ ถ้าม้า2ดาวอ่ะน่าลงตัวหนึ่งแต่ม้าผมมันไม่2ไงตอนเนี้ยผมแม่งคือเหมือนผมแม่งติดอยู่ตรงซอกอ่ะเข้าใจว่าทุกคน ผมเหมือนคนที่แม่งติดอยู่ตรงซอกแล้วแบบว่าหาทางออกไม่เจอ อันนี้แม่งแย่จัดครับผมบอกเลย เอานะ top 4แล้วครับแต่ว่าปัญหาคือโอ้โหเฮียบัตรดาวเอางี้เอาแบบที่เราวางแผนกันไว้นะทุกคน ก็คือ เราเอาบีดออกใช่ไหม เอาบีดออกดีกว่า ผมตัดสินใจแล้วเราต้องเอาบีดออกเพราะว่าถ้าเราไม่เอาบีดออกเนี่ย ผมว่าเราเล่นยากรอบเนี้ย เอาบีดออกเล่นเป็นกันเวทก็ได้อะ ม้า2ตัวนะเพราะว่ามันต้องใช้ damage ของไอ demigod อยู่แล้วไงเวลาเล่นตอนเนี้ย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าผมแม่งจะมีกลิ่นในการเล่นพอไหมรอบนี้นะครับ โอเคเนี่ยของมีแค่เนี้ยเฮียมันเลือกอะไรไม่ได้แล้วทุกคนผมต้องใช้ demigod อ่ะเพื่อให้ตัวผมมันเปิดอ่ะ รอบเนี้ย สวยไหมรอบนี้ก็รอดูครับสวยไม่สวย ทำไมรู้สึกเหมือนจะไม่สวยวะรอบนี้กูโดนเฮียของยังกากเลยผม ของผมมันกากเกินเว้ยโหเฮียถ้าไม่ติดว่าของผมกากนะตบเรียบหมดอะตาเนี้ยจริง <laughs> ของผมมีแต่ขยะ ขยะจัดเลยอะของผมอะเฮียแม่ง คือมันต้องเอา demigod มาอีกตัวเหรอวะจริงๆมันไม่พอแล้ว demigod มันได้แค่นี้แหละ mana ไม่มีสักชิ้นอะ จบเฮียแค่นั้นแหละ เช็ดแค่เช็ดเป็ดเช็ดโด้ครับ จริงๆน่าเอาเม็ดว่ะเฮียเม็ดจริงๆผมว่าเม็ดเก่งกว่าว่ะเม็ดแม่งยังเอามายืนคู่ได้ผมใส่โอไม่ดีเฮียเลือกของผิดว่ะทุกคน โอ้ยเลือกของผิดเฮียเอ้ย ตีเรียกอาหารเช้าเลยกูอย่างนี้ ไม่เป็นไรครับทุกคนปล่อยจอยครับจอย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  จอยจอยครับตอนนี้ OMG เลยอะอย่างเงี้ย ยังดีที่ผมไหวนะแต่ผมมองว่าตอนเนี้ยเราไม่ได้ขึ้นเวล10เพราะว่าเลือดเรามันน้อยไง คือ สามกันเวทสามกันเวทจริงๆมันน่าจะกันอยู่นะเว้ย ของน้อยไปนิดตัวผมว่าข้อเสียเลยของน้อยไปนิด อันนี้ทำอันนี้ไปเลยครับ ทำอันนี้ไปเลย2ดาวไปเลย จริงๆอ่ะผมว่าผมน่าจะเอาเม็ดมาใช่ป่ะใส่เม็ดให้ม้า แล้วให้ม้ายืนข้างไอ้ตัวเนี้ยผมว่าไหวแต่ตอนนี้คือผมเลือกของไม่ดีไงมันก็ตามสภาพนะทุกคน รอบนี้ ไหวดิ ต้องไหวดิ รอบเนี้ย ต้องไหวดิ ไม่ไหวก็แย่แล้ว รอบเนี้ย มันมีทอยหรือเปล่าวะ แม่งมีทอยฟูว่ะ แต่หลัง15วิไปโดนนะ บอกไว้ก่อน เฮียแม่งโหดจริงว่ะ โอ้โห แม่งไม่ล้มด้วยทุกคน GG ครับ ถือว่าผมทำดีที่สุดแล้วนะ ไอเทมกากๆนะครับ ไอเทมกากๆติดสีได้ เอาเรื่อง โอเคครับทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอแต่ปีศาจครับ